โอเค ก็ดำเนินมาถึงส่วนที่ 3 แล้วนะครับสำหรับแอโรบิก ก็มีความเหนื่อยล้าและอ่อนเพลีย แต่เราจะสู้ต่อ โอเค ผมน้ำเย็น โสตธิมัยเลขที่ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/7 เริ่มแอโรบิกส่วนที่ 3 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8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  1 2 2 3 4 5 6 7 8 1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  2 3 4 5 6 7 8 ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับส่วนที่ 3 นะครับ ไม่ยากอย่างที่คิด ขอให้ทุกคนไปทำตาม เพราะว่าการออกกำลังกายไม่เคยทรยศใคร ซึ่งได้อ่านมาจากข้อสอบโอเน็ตที่สอบในวิชาภาษาไทยเมื่อตะกี้นี้มานะครับ ครับวันนี้น้ำเย็น โสตธิมัยที่ 2 ก็ขอจบแอโรบิกในชีวิตนี้เพียงเท่านี้ครับ ไม่ขอเจอกันอีก บ๊ายบาย สวัสดีครับ